สวัสดีครับ สิ่งที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้คือ Cooling Tower ยี่ห้อ BAC นะครับ ประเภท Counter Flow Force Draft Centrifugal Fan Series VT1 ซึ่งนำไปใช้ในโครงการรถไฟฟ้ามหานครสายสีส้มที่กำลังสร้างอยู่ตอนนี้นะครับ ข้อดีของ Cooling Tower ยี่ห้อ BAC ที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้นะครับ มีโครงสร้างนะครับที่เราเห็นอยู่นี้คือโครงสร้างที่เป็น Hot Dip Galvanized นะครับทั้งหมดนะครับซึ่งมีความแข็งแรงทนทานต่อสภาพอากาศ และ condition อื่นๆ ที่จะทำให้ Cooling Tower ของท่านเนี่ยเกิดการรั่วซึมได้ง่าย และ BAC ทุกรุ่นนะครับได้รับรอง Performance จากทาง CTI ทั้งหมดครับผม พัดลมของ Cooling Tower ที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้นะครับเรียกว่า Centrifugal Fan ซึ่งสามารถแลกเปลี่ยนความร้อนได้มากกว่าพัดลมแบบอื่นๆ ในรูปแบบ Cooling ทั่วไป เหมาะกับการทำงานในสถานที่ที่มีขีดจำกัดในด้านเสียงสำหรับอุตสาหกรรมที่มีระบบน้ำที่มีอุณหภูมิค่อนข้างสูง ที่ต้องการระบายความร้อนให้มีประสิทธิภาพ สำหรับการดูแลรักษา Cooling Tower ของ BAC เนื่องจากออกแบบชุดมอเตอร์ ขับพัดลมผู้เล่ติดตั้งด้านนอกของแนวระบายความร้อน จึงทำให้การดูแลรักษาง่าย อุปกรณ์ติดตั้งในตำแหน่งที่ช่างสามารถเข้าไปทำการบำรุงรักษาได้ง่าย และสะดวกครับ Cooling Tower ยี่ห้อ BAC ใช้วัสดุมาตรฐาน OSHA จึงมั่นใจได้ว่าความแข็งแรงทนทาน มีความปลอดภัยสำหรับการใช้งานครับ หากลูกค้าท่านใดต้องการ Cooling Tower ยี่ห้อ BAC สามารถติดต่อมาที่บริษัท Premium Equipment and Engineering ได้เลยครับ